ค่ำคืนนั้น ลมพัดเบาๆ เสียงจิ้งหรีดร้องแผ่วในความมืด เด็กสาวชื่อมินตรา นั่งอยู่ริมสุสานเก่าหลังหมู่บ้าน เธอถือเมล็ดเชอรี่ในมือกำลังคุ้ยดิน ปลูกมันลงตรงหน้าหลุมศพไร้ชื่อ เธอบอกเบาๆว่า ถ้าผีมีจริงก็ช่วยดูแลต้นไม้ของฉัน ให้มันโตเร็วๆนะ ไม่มีใครรู้ว่าทำไม เธอถึงมาปลูกผลไม้ในที่แบบนี้ แต่เธอบอกว่าชอบความเงียบ ชอบอากาศเย็น และที่นี่ไม่มีใครมาแย่ง เธอพูดกับหลุมศพเหมือนคุยกับเพื่อน ฉันจะกลับมาทุกวันนะ ฝากดินตรงนี้และต้นไม้นี้ด้วยนะคะ คุณผี วันแล้ววันเล่า เธอมารดน้ำให้ต้นเชอรี่เล็กๆ ที่ค่อยๆ งอกขึ้นอย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ ทั้งที่อากาศร้อนจัด แต่ต้นไม้กลับสดใส ใบเขียวเข้ม และเริ่มมีผลเล็กๆ สีแดงสด มินตรายิ้มดีใจพูดคนเดียวว่า สวยจังเลย เหมือนมีคนดูแลให้จริงๆ แต่คืนนั้น เธอฝันเห็นหญิงสาวผมยาวในชุดขาว ยืนอยู่ปลายเตียง ยิ้มจางๆ พร้อมพูดเสียงเย็นๆว่า เธอปลูกไว้บนร่างของฉัน ผลมันจะงอกงาม เพราะมันดูดเลือดของฉัน มินตราสะดุ้งตื่น เหงื่อเต็มตัว คิดว่าแค่ฝันร้าย แต่พอรุ่งเช้า เธอเห็นว่าต้นเชอรี่โตขึ้นอีกหลายเท่า มีลูกเต็มไปหมด สีแดงเหมือนเลือดหยด เธอเด็ดลูกหนึ่งขึ้นมาดู เห็นเหมือนมีอะไรกลมๆ อยู่ข้างใน เธอเอาไปล้างน้ำแล้วผ่าครึ่งเล่นๆ แต่พอเนื้อผลแยกออก เธอก็เห็นดวงตาเล็กๆ ฝังอยู่ตรงกลาง ดวงตานั้นขยับได้จริงๆ เธอโยนผลนั้นทิ้งแทบไม่ทัน แล้วหนีกลับบ้าน ทั้งคืนเธอนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงกระซิบจากนอกหน้าต่าง กินสิ มันปลูกจากมือเธอเองนะ เสียงนั้นแผ่วแต่ดังอยู่ในหัวทุกคืน จนวันที่3เธอตัดสินใจกลับไปที่สุสานอีกครั้ง เพื่อถอนต้นเชอรี่ออก แต่พอเธอจับลำต้นดึงแรงๆ เสียงในดินก็ดังขึ้นเหมือนคนหัวเราะ จะถอนทำไม ฉันยังไม่ให้ไปไหนเลย ดินตรงโคนต้นสั่นแรง จนมินตราล้มลง เธอมองเห็นปลายนิ้วซีดๆโผล่ขึ้นจากใต้ดิน เธอกรีดร้อง แต่ขากลับวิ่งไม่ออก เหมือนมีมือเย็นๆ จับข้อเท้าไว้ เธอร้องเรียกคนช่วย แต่ไม่มีใครอยู่แถวนั้น แล้วทุกอย่างก็มืดไป เมื่อตื่นขึ้น เธอนอนอยู่บนเตียงในบ้านยายแก้ว เพื่อนบ้านที่เจอเธอสลบอยู่ข้างสุสาน ยายแก้วถาม เอ็งไปทำอะไรตรงนั้นลูก นั่นมันที่ฝังศพหญิงสาวโดนฆ่าตายเมื่อ 20 ปีก่อนนะ มินตราหน้าซีดถามกลับ ศพใครคะยาย ยายพูดช้าๆว่า ชื่อพะเยา คนเขาว่า ก่อนตาย เธออุ้มลูกในท้องตอน6 เดือน ถูกฝังทั้งเป็นอยู่ตรงต้นไม้ ที่เอ็งไปปลูกเชอรี่นั่นแหละ คืนนั้นมินตราได้ยินเสียงเดิมอีกครั้ง เธอกินผลของฉันสิ จะได้เห็นในสิ่งที่ฉันเห็น มินตราทนไม่ไหว หยิบลูกเชอรี่หนึ่งลูกจากถุง ที่เธอเผลอเอากลับมาโดยไม่รู้ตัวขึ้นมากิน รสชาติหวานเจือปนคาวเลือด ทันทีภาพรอบตัวเธอก็เปลี่ยนไป เธอเห็นหญิงสาวชุดขาวร้องไห้ในหลุมดิน มีเงาชายคนหนึ่งใช้จอบกลบปากหลุม เสียงร้องแผ่วลงจนเงียบ มินตรากรีดร้อง น้ำตาไหล เธอเห็นภาพตัวเองยืนอยู่ตรงนั้น ถือจอบเหมือนคนคุ้นเคยเป็นคนเดียวกัน ชายคนนั้นเขาค่อยๆหันหน้ามา ใบหน้าเหมือนพ่อเธอเอง เธอสั่นไปหมด ในภาพต่อมา พ่อเธอฝังหญิงคนนั้นทั้งเป็น และพึมพำว่า อย่าให้ใครรู้ว่าลูกในท้องเป็นเธอเป็นของฉัน ภาพจางหายไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะของหญิงชุดขาว ตอนนี้เธอก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเธอเป็นลูกของใคร มินตราร้องไห้ปิดหูตัวเอง แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ ฉันไม่ได้อยากคีใคร ฉันแค่ปลูกต้นไม้ เธอพูดทั้งน้ำตา แต่เสียงนั้นตอบกลับว่า เธอปลูกบนร่างของแม่เธอเองมินตรา เธอกรีดร้องสุดเสียงก่อนทุกอย่างดับมืด รุ่งเช้า ชาวบ้านไปพบมินตรานอนแน่นนิ่งสลบใต้ต้นเชอรี่ ริมหลุมศพเดิม มีผลเชอรี่แดงสดเต็มปากเธอ และต้นไม้ต้นนั้นก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ออกผลมากมายจนทุกคนต่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก ส่วนมินตรา เธอก็ไม่เข้าไปใกล้ที่ตรงนั้นอีกเลย และล่วงเลยจนป่านนี้ก็ยังมีคนได้ยินเสียงหญิงสาวร้องเบาๆทุกคืนว่า ผลไม้ที่ปลูกจากเลือด หวานที่สุดเลยใช่ไหมลูก